อ่าคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน สิพามาหาหยังนี่เนาะ <laughs> มาหาหยังนี่
ตำส้ม อะไร
หน่วย
หน่วยนี่หน่วยลางไง
หน่วยกลางนะนั่นละเออ
นี่นะ
เด็ด
โลกแห้ง
ลูกแห้ง
สวัสดีครับ
ไปไปหาผานจัก
สวัสดีจ้า ยาย ลูกสาวกับลูกเขยไปเก็บมาแล้วใน ในต้นเด้อจ้าเด้อยายก็สิขูดบักฮุงเด้อจ้าเด้อ
สดๆจากต้น
ยายก็สิขูดตำกินแซ่บๆเลยมื้อนี้ กินข้าวเว้น
คือจังก้มหน้าก้มตาคู่ละยายเออให้บุ้ยเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยแหม่
มามา
เอา
ตำแซ่บๆไปเลยมื้อนี้
อย่าหันหัวผิด
แล้วก็ สิต้มบอกหอยน้ำด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้เจียวบอกหอย มื้อนี้เจียวบอกหอย กินแล้วมื้อแลงก็สิได้ไป ทำมาหากินอยู่กรุงเทพกรุงไทย คนอยู่เฮือนก็ก้มหน้าทำงานไปเรื่อยๆคือกัน กรุงเทพก็ไปก้มหน้าทำงานเรื่อยๆ จ้า หอยนาด้วยจ้านี่ ซื้อหอยนามา บ่เป็นหอยโซลีด้วยจ้านี่หอยนา มาที่ตลาดแล้วก็ล้างเนาะพี่น้องเนาะล้างแล้วก็ต้ม แจ่วก็ถูกบะฮุงแซ่บๆเลยด้วยจ้า ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่ง
ไปตะไคร้ด้วยพี่น้อง นี่ใบมะกรูดมัน
เอาใบมะขามอ่อนบ่ตาทอง
เอาอยู่พี่น้องก็เอาอยู่
อืมหอยนาเด้อพี่น้องเด้อหอยนา
ใส่สุมลงไปสุมบะขามอ่อน ต้ม แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม
สวัสดีครับเอาสบายที่นี่แหละพี่น้องหวัดดี
เชื่อค่ะ
เอาเอาแบบง่ายๆเลยนี่ ห่อนนะพี่น้อง ห่อนแห้งแห้งฝนก็เศร้าตกโดนเติบละ เกิดขึ้นสองอาทิตย์สามอาทิตย์ละ
ปรุงลงมาเลยเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อจ้า
ดักแด้ กลัวดักแด้เด้อพี่น้องเด้อล้างออกก่อน
หัวดักแด้เด้อจ้านี่กินกับดักแด้น้ำอีก มื้อนี้ กินแซ่บๆไปเลย
ต้องล้างดีดอกพี่น้อง เอาใส่ตู้ไว้
หัว ดักแด้ เอาใส่ อะไรล่ะ เกลือ เกลือนิดๆ คั่วให้ แห้งก่อนค่อย อันนี้เนาะจ้าเนาะคั่วจังซี่แหละ พี่น้องไก่ที่แห้งแล้ว
เพิ่มเติมแน่อยู่พี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อพี่น้อง แห้งแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ
ใส่เฮ็ดหยังแน่นี่
ตำบักพริกใส่กระเทียม
ตำบักพริก เออเอา
หอย
หอย
ผักกระเทศกระถิน
ผักกระถินดักแด้
ดักแด้
ตำหยังนี่ตำกุ้งสดบ่
ตำกุ้งสดจ้ะ
อืม
ขนาดสดๆคือคนตำ
<laughs> เออ กุ้งสดๆตัวนี้ล้างแล้วก็แช่โซดาด้วยครับนี่
พระเอกของนางเอกของงาม ใส่ยัง
หยังมะเขือเทศ
มะเขือเทศ โอ้ยผางเลยแม่เมื่อกล่องนี่ก็ได้
อุ้ย มือใหม่สิฮู้จักผากได้จั่งใดเนาะ มะเขือเทศแล้วก็หยัง
เดี๋ยวใส่มะเขือเทศอีกก่อนเด้อ
ใส่หมดเลยนั่นเหลืออีกหน่วยหนึ่งอะ
สืบ เนาะ กินมันสิได้ผิวขาวๆเด้อจ้ะมะเขือเทศ
โอ้ขาวจั๊วะ
บักนาวจ้ะ อุ้ยคือสิแซ่บเนาะก็แขวก็ทางพี่น้องเอ้ย
น้ำลายสิไหล
เขาเอิ้นหยังนี่
ผงนัว
ผงชูรส ผงนัว พี่สาวว่าใส่หลายแซ่บหลายเด้อใส่น้อยก็แซ่บน้อย แถมอีกแหน่แต่ว่า
อย่าตำเข้มกับ
จ้า
เป็นแม่ค้าเก่าบ่แม่น
อิหยังนั่น
น้ำตาลจ้ะโอ้ยจนหลานแจ้งแล้ว
ติ
นี่จ้ะ
อู้ย
น้ำตาลจ้ะน้ำตาล เปิดร้านเจ๊งแล้วพี่น้อง นี่ ของแสบของนัว ด้วยปลาแดก
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกป้า กินอยู่
นี่
เอาไหม
ปรุงแล้วกันยั่วนะจ้ะ
เอา
ยั่วยั่ว อู้ข่อยน้ำลายแตก นี่ นี่ เสร็จแล้วก็ซิมกันเด้อพี่น้องค่อยใส่เส้น ถือใจแม่ค้าเจ๋ง เออแม่ค้าเจ๋ง
เก่งก็เลยว่าขายลอตเตอรี่เลยเนี่ย
เจ๋งอยู่ในท้ายลอตเตอรี่
เจ๋งจนได้มาขายลอตเตอรี่แล้วพี่น้องสนใจทักแชทได้นะจ๊ะเลขมาวันพรุ่งนี้จ้า เลขดังก็สั่งเลยนะจ๊ะ
ต้องเจ๋งต้องมาขายลอตเตอรี่จ้า
แซ่บแล้ววันนี้ยุ้มยุ้ม ยุ้มเส้นมะฮุงใส่ได้จ้ะพี่น้องเด้อ
แม่ค้าตั้งสมก็จิ
เห็นบ่ถือใจ
มันก็อยู่เรื่องที่เขาขายก็ส่งมาเจอกัน
ใส่หมดเลย
เออเดี๋ยว เอา นี่ใส่อีกใส่เหมือนน้องพี่น้องเนาะนัวนัว
มาเด้อมาเด้อใจโต แล้วแล้วแล้ว
ออเดอร์แม่ค้าเจ๋ง นัวแล้วก็ใส่กุ้งสดด้วยจ้ะ
กินหลาย
กุ้งสด
นี่นอนถอนใจแหงกะโหล่กใจเป็นกระเพาะ
นี
เป็นแผล
สดกว่านี้ต้องไปกินอยู่ไส
ทะเลจ้ะ พี่น้อง
ใจเย็นๆน้ำลายอย่าเพิ่ง
โอ้น้ำลายแตกเบียร์พี่น้อง
อืม หอมเลยเนาะ
หอมโอ้หอมแห้งพี่น้อง ไม่อยากผักเลย อ่านัวเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
มื้อนี้สิมาซิมฝีมือน้องสาวเป็นแม่ค้าแต่ก่อนจนเจ๋งมาขายลอตเตอรี่เด้อจ้า มันสิแซ่บบ่คือรสชาติเก่าบ่
เสียบอยู่แล้วว่าจะมาเจ๋งดอก
ซิมเบิ่งเด้อจ้า จนได้มาขายลอตเตอรี่
เอา
อืม แบบอีพี่น้องสมความลำลือจ้า
อืมสมความลำลึกอีนี้นี่
เอา
ไปเทใส่ถาด
นี่
ปื้อเต็มถาด
เต็มถาด
อื้อหือพี่น้องน่ากินแห้ง
อืม อืม
โอ้
พระเอกปิดท้ายจ้ะ อืมโอ้ยพี่น้อง ป๊าด มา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  เอาพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ
เริ่มแสบๆพี่น้อง
มาพี่น้องมา
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ ตอมพี่ตอมน้องแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ นี่
อุ้ยแม่ไอพิมพ์บ่บอกเขามา
หอย
จากมัน
หอยพี่น้อง
อืม
หอยหน้า
นี่พี่น้องแซ่บแซ่บ
คนกรุงเทพมากินหอยนาเด้อจ้ะ
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
แซ่บจำสูตรบ่ได้
แซ่บแซ่บ ยายกินให้เบิ่งเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ
subscribe ให้ยายด้วยเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
มวนมวน